ปลื้มใจจังแล้วมาเจอแม่ห่างเธอช่างเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้เลยไปเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเทิมที่เคยครอบครองถ้าปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน จับจันและจับกินใจมองใดแล้วก็ดูว่าบานฟืนไฟโคไลแอกลานไฟนาพันพัวพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เทกว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้าจับว่าสาวนักเรียนม
โอ้นอไอายคือต่อต่อจังสาวไม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยนางนั้นเคยมีแฟนมันธรรมดาเหลือเกินแล้วนางนั้นเอ่ยเคยแปวเคยปอนก็บอกว่าก็เป็นตะคาหากหายห้ามใจไว้ก็ป้อฟังในน้องเอ่ยไอ้วังเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจแล้วมาเคียงเมื่อใครได้พูดได้คุยเว้าสุยสุยทั้งชมทั้งทูกับหูในนอเนื้อเย็นแล้วถึงเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์อยู่คงมากพอตั้งปีนี้น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลอง เป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเจอสาตาคมเป็นหนึ่งในละแล้วแก้วตา
ปัญหาใด ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดามมีดีเด้อสมผักการนั่นที่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยถือจอโดนไงมาหลายคนแล้วก็ตามต่างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากห่วมชีวิตกับแม่ห้างแท้แล้ว อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเจอสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ่ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดามีดีเดินตัวปากการนั่นสิคือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถือจอโดนไงมาหลายคนแล้วก็ตามต่างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากห่วมชีวิตกับแม่ห่าง แท้แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
พี่แพ้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แพ้ ลำให้ฟังเนี่ย หนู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 แต่งตัวแล้วค่ะพี่แพ้ลำเป็นพระเอกเด้อนางสิเป็นเออนางสิเป็นนางเอกเด้อ
เอามันบ่ทันได้ฮอดคิวเจ้า
เอาเข้าเจ้าเรียกร้องขึ้นมาว่าลำเรื่องตัวก่อนให้ฟังแน่ว่าจัน
โอ้เอาล่ำก็ล่ำเอาแค้นจวดจาดขึ้นจักหน่อยแน่
เออลำลำ
แค้นจวดจา โอ้ยบ่ทันได้ล่ำแล้วไปเอาเงินแล้วบัดนี้ พระเอกสิได้ล่ำง่ายบ่น้อนี่น้อ
ลำแล้วพี่
ขอบคุณแฟนพันแท้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แฟนเพลงของลูกแพ้มาแลจ้องถ้าคล้องเบิง หอบดวงใจมาถึงคือเสียงลำแอวลอง เอามาตอน ท่านผู้ฟัง ขอพระคุณอีกครั้งแฟนยังซอยให้แรงใจ ใกล้หรือไกลติดตามชมจมหาถูกแรงสาว เมื่อนี้หลานมาขอกินข้าวเศร้าเฮือนสิได้บ่ มาขอเป็นลูกแม่มาขอเป็นลูกพ่อ ขอเป็นลูกห่วมบ้านขอเป็นว่านห่วมสวน มวลศรัทธายังบ่ลม เสียงอีสานยังบ่ลม ผมสู่ต่อบ่มีถอย คอยกำลังแรงใจ จากหมู่แฟนทั้งค่าย แม่นบ่หลายแต่เพียงน้อยพอเป็นทุนได้สร้างก่อ ขอบคุณแฟนแม่พอ มวลศรัทธาญาติพี่น้อง สิลำลอง ให้ท่านฟังโอ้ยเด้แฟนโอ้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  โอ้โอ้ยโอ้โอ้ ยศรัทธา ทาน
พี่ปิ่นทอง พี่ปิ่นทองจะมาจมอหย่างควรข้างอย่างอยู่นี่คะ แล้วย่ำใดสิพาแก้วไปลอยกระทงจักเตียกับพี่ปิ่นทอง
จำปีเอ้ย จำปี
เอาจำปีจังไหนเดี๋ยวนี้คอยซื้อแก้วนามา
เอา
รับเลี้ยงแก้ว
เล่นเรื่องไหนเดี๋ยวนี้
แก้วนามาเบิ่งนางเอกได้ไปหยัง
เสียงอีสานเนี่ยเข้าเล่นล่ำเลืองกันไว้ปากเสียศีลไว้ปีนไว้ตีนตกต้นไม้ซะเนี่ย
ก็ต้องตกต้นไม้เรามันเจ็บกิ้งเอาเลี้ยงนี่ล่ะ
โอ้ยจำปีนะล่ะเจ้าเป็นจำปี
พี่ปิ่นทองค่ะ
จำปีค่ะจำปีเอ้ย
ไปเถอะครับ
คือมือนี้อาย
พระแก้วนามานี่ไปพระแก้วนามานี่ไปลอยกระทงพระแก้วนามาไปลอยกระทง
คือมือนี้อายสิ คือมือนี้ เสียงไม่ดี โอ้ตาพอดีวะเสียงไม่ดีเนาะงั้นเนาะ
พี่ปิ่นทองค่ะ
โอ้ตา ตาพอดีวะ
พี่ปิ่นทอง
เป็น โอ้
พี่ปิ่นทองไม่อยากจะเห็นกับแก้วจังเสีย
เอา
พี่ปิ่นทอง
ให้แล้วบาทเลย
พวกเกิดว่าฝันว่าปิ่นทองจะเห็นกับแก้วลงคอ แก้วน้ำเบิดคำเบา
โอ้ยสวดสวดให้นางเอกนะพี่น้อง
เรลพี่ปิลพะลาวตีนตำน้องจนฟองโดน พี่ปิ่นเอ้ยพี่สาวทำลงได้
อืม
เงินไปนี้เอาก่อนเถอะ
มาล่ำพอได้เอาเงินแม่นบ่นี่คือจังไหนเนี่ย บอกแล้ว